โรเบิร์ตเป็นหุ่นยนต์แขนกลที่มีช่วงฐานกว้าง เจ็ดสิบหกจุดหก เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยหกจุดเก้า เซนติเมตร ในขณะที่ส่วนแขนกลมีความยาว หนึ่งร้อยสามสิบจุดหก เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลกรัม มีรางล้อเลื่อนขนาดเล็กสี่ล้อสามารถเลื่อนเข้าชิดเตียงคนไข้ได้ มีหน้าจอสำหรับแสดงผล มาพร้อมสายรัดและอุปกรณ์เสริมสำหรับแขนหรือขา ซึ่งมีตัวเชื่อมสำหรับแขนกล หุ่นยนต์มีกระบวนการทำงานค่อนข้างเรียบง่ายเพียงแค่เสียบปลั๊กแล้วเชื่อมหัวแขนกลเข้ากับตัวเชื่อมของสายรัดหรืออุปกรณ์เสริมและกดปุ่มบันทึก หลังจากนั้นยกแขนหรือขาของคนไข้ขึ้นและลงตามท่ากายภาพหนึ่งรอบ หุ่นยนต์ก็จะทำการจดจำท่าดังกล่าว เมื่อกดปุ่มเริ่มมันจะทำท่าทางนั้นซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบตามกำหนด แม้ดูเหมือนจะสะดวกแต่หุ่นยนต์โรเบิร์ตก็ยังไม่สามารถเข้ามาทดแทนการทำงานของนักกายภาพได้ทั้งหมด เพราะหุ่นยนต์มีการจำกัดการเคลื่อนไหวในขณะที่นักกายภาพซึ่งเป็นมนุษย์มีอิสระในการเคลื่อนไหวมากกว่า แต่ความสามารถในการทำซ้ำของหุ่นยนต์จะช่วยลดภาระให้กับนักกายภาพได้ หุ่นยนต์รุ่นนี้เป็นผลงานพัฒนาโดยบริษัท Life Science Robotics ประเทศเดนมาร์ก ซึ่งทางบริษัทเคลมว่าสามารถใช้ได้ทั้งในสถานพยาบาล ศูนย์พักฟื้น หรือแม้กระทั่งภายในบ้าน ได้รับการรับประกันจากบริษัทเป็นเวลานานถึง สอง ปีหรือ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงนอกจากนี้ยังได้รับการรับรองให้เป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์จาก European Notified Body ทั้งนี้การทำกายภาพบำบัดช่วยรักษาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เพิ่มการไหลเวียนของโลหิต ช่วยป้องกันการเกิดลิ่มเลือด แผลกดทับ การติดเชื้อบริเวณแผล และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งมักจะเกิดขึ้นกับคนไข้ที่ต้องอยู่บนเตียงเป็นเวลานาน หรือไม่ค่อยได้ขยับอวัยวะส่วนนั้นๆ นอกจากนี้การทำกายภาพบำบัดยังช่วยเร่งให้ร่างกายเกิดการฟื้นตัวได้รวดเร็วขึ้น